สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบกับเชียงรายขายที่ดินนะครับ วันนี้เราจะไปดูแปลงที่เนินเอกสารสิทธิ์โฉนดนะหกไร่เศษนะฮะ ไร่ละหกแสนบาทนะครับผม ห่างบายพาสสองร้อยเมตรฮะตอนนี้เราอยู่บายพาส จากที่ไปเชียงแสน ยี่สิบเอ็ด กิโลนะฮะอำเภอเชียงของ ห้าสิบหก กิโลเมตรนะฮะ อยู่ฝั่งขาลงจากเชียงรายไปเชียงแสนนะครับผม อยู่กมที่ยี่สิบแปดนะฮะ บนถนนชรหนึ่งศูนย์หกสามนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปตรงรถยนต์นี้นะฮะ เลี้ยวเข้าไปอีกสองร้อยเมตรฮะตรงนี้เป็นเนินนะฮะ จุดถนนบายพาสชรหนึ่งศูนย์หกสามนะครับ อันอยู่ตำบลท่าข้าวเปลือกอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายบ้านผ่านศึกนะฮะ เนี่ยจะเข้าไปเนี่ยทางนี้เป็นทางสาธารณะที่เข้าไปนะฮะ เข้าไปอีกสองร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ หกเมตรนะครับ ตอนนี้พัฒนาเสร็จแล้วนะครับนี่เป็นทางสาธารณะเนาะ เข้าอีกเข้าไปประมาณสองร้อยเมตรเนาะ อยู่ในชุมชนนะฮะมีไฟฟ้ามีน้ำประปาต่อได้นะครับผม
ประมาณสองร้อยเมตร
เอกสารสิทธิ์อ่าโฉนดกี่ใบครับเนี่ย
สองแปลง
สองแปลงเนาะ ด้านข้างก็จะเป็นสวนยางด้านซ้ายมือก็จะเป็น อ่าที่ของชาวบ้านกันนะฮะ เหมาะสำหรับทำรีสอร์ทนะฮะทำโฮมสเตย์นะครับ นี่ฮะทางก็จะเป็นเนินแบบนี้นะครับ ที่อยู่บนเนินดอยนะครับ รถธรรมดาขึ้นได้อย่างนั้นเมื่อกี้เนาะ
ได้กัน
นี่ฮะปรับเรียบร้อยฮะ บนเนินนี่นะครับ โอ้ต้นต้นต้นเนี่ยยางนี่เกียรติของก็แบบ
แค่ข้อมูลกันเอาวิวอย่างเดียว
อ่า มีความหมายเนาะ
ไม่เข้ามายางต้องอยู่ตรงไหน
อืม
โอเคตัวตรงนี้บนเนาะ
อ่ะถึงแล้วนะครับผมเนี่ยที่ พัฒนาแล้วมีต้นไม้ต้นสักอยู่นะฮะและต้นป่าธรรมชาติด้านหลังจะเป็นป่าชุมชนนะครับ เอกสารเป็นโฉนดนะครับไม่ใช่นสสามกนะครับ วิวทิวทัศน์สวยมากนะครับ เหมาะสำหรับทำรีสอร์ทนะฮะ ทำโฮมสเตย์ทำโรงแรมได้นะครับ หายากแล้วครับพื้นที่ที่เป็นเนินอย่างนี้นะ นี่ฮะ ถ่ายโดยรอบเลยนะฮะ เห็นวิวภูเขาชัดเจนเลยนะครับ รถยนต์สามารถสัญจรขึ้นมาได้นะฮะ ข้างหน้ามันเป็นน้ำกกนะฮะ วิวน้ำกกนะครับ ขายได้ละหกแสนบาทนะครับ จะขยายได้สิบกว่าไร่ได้ครับ ถ้าขยายได้ก็คือต้นกล้วยนะฮะ แล้วก็สวนยางที่เขาปลูกนะฮะ พื้นที่หกไร่เศษนะครับ ด้านหลังก็ติดแนวป่าชุมชนนะครับ ฮัลโหลครับ อืม มันได้แปลงห้าแปลงเดียวนะ นี่ครับ แปลงนี้เราพัฒนาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เอาต้นไม้บางส่วนที่ไม่ได้ไม่ขนาดออกนะฮะ แล้วก็หญ้าออกนะครับผม ขายไร่ละหกแสนบาทนะฮะ เอกสารสิทธิ์โฉนดขยายได้ถึงกี่ไร่นะ
อ่าขายได้ อีกเจ็ดไร่สามงานกว่า
เอ่อเยี่ยมเจ็ดไร่รวมสิบกว่าไร่ได้อยู่
เอาได้ได้ได้เอาได้
ขายขยายได้สิบกว่าไร่ได้ฮะขยายได้ข้างล่างนะฮะแปลงสิบกว่าไร่
ข้างล่างได้เนาะ
อ่าได้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ป่าชุมชนเนาะเขต แนวหลังนี่เป็นป่าชุมชนนะฮะ แนวแนวถึงนี่เนาะต้นไม้นี่นะ
อ่าต้นไม้พุดเลย ต้นไม้ที่กาแดงปะที่ปั๊บนี่แม่นพื้นที่นี้หมดเลยเนาะ
นี่ฮะ
ต้นต้นไม้ใหญ่ตัวนั้นก็แม่นอยู่ แต่รถมันลงมาถึงหมดเลย
นี่นะ
นั่นแม่น
อ๋อที่ปักนี่นะ
มันอยู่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 ในเขตอยู่
อ่าต้นไม้นี่อยู่ในเขตอ่ะ
อ่าในเขตอยู่
อืมเนี่ย
แล้วสโนจะอยู่เปิ้นที่ถางมันเหรอนี่ตัดตัดหญ้าแม่นหมดเลยนะ
ก็ไผ่นี่แม่นเนาะ
ก็ภายนั่นบัจเจละเนแนวมันละ
อ๋อ
แนวด้านล่าง
เนี่ยด้านล่างนะครับ นี่ครับ มันเป็นดอยสูงข้างหลังก็จะเป็นป่าชุมชนนะฮะ เอกสารนี้โอนได้เนาะ
ต้นได้ เราเราหมุดไปทุกตัวเลย
ไม่ได้ติด หลักหมุดมีทุกตัวนะฮะเช็คที่สามารถกรมที่ดินได้ถ้าแปลงนี้โอนไม่ได้นะฮะ นี่ครับ แนว นี่เราอยู่บนยอดสุดของที่ดินไม่รู้ความสูงจากน้ำทะเลเดี๋ยวผมไปวัดให้ ในคำบรรยายลักษณะงานแล้วกันฮะ นี่ครับ
เนี่ยเราหมุดไปทุกตัวอยู่เนาะ
มีหลักหมุดทุกตัวนะฮะ ตอนนี้ห่างจากสนามบินประมาณสามสิบเท่าไหร่นะ สามสิบหกกิโลห่างจากสนามบินเชียงรายนะฮะ ห่างเชียงแสนประมาณสิบกว่ากิโล ตอนนี้เราจะพาทุกท่านไปดูหลักหมุดนะฮะ
โดมโดม เป็นโดมเลยนะ
อืม อ่ะ นี่ครับหลักหมุด อ่านี่ครับ มีหลักหมุดชัดเจนเลยนะครับ
ทุกตัวไม่หายเลย
อันนี้เราอยู่มุมของที่ดินเนาะ
ด้านนี้ก็มีทางสาธารณะตรงนี้เนาะ
อืม
ด้านนี้ก็มีทางอยู่
นี่ทางนี่แหละ
อ่ะทางนี้
แต่เขาไม่ได้พัฒนาเนาะ
อ่า
ตัดข้างติดทางสาธารณะไป เดี๋ยวเราไปดูแนวข้างล่างกัน ตรงไปนี่เนาะ
ตรงไปนี่
ไร่ละหกแสนบาทฮะต่อรองได้นะครับคุยกับเจ้าของโดยตรงนะฮะ อยู่บ้านเอ่อผ่านศึก ตำบลท่าข้าวเปลือก อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ ห่าง เนี่ยเห็นรถเนี่ยวิ่งครับบายพาสฮะ ต่อไฟประมาณสองร้อยเมตรนะครับ อันนี้ก็ด้านหน้าอีกแห่งหนึ่งนะ เอกสารนี่เป็นมีสองโฉนดเนาะ
เราสะดวก
โฉนดหนึ่งกี่ไร่นะครับ
อ่าส่วนตรงนี้สามไร่ห้าสิบตารางวาที่เราอยู่นะ
ครับ
ถ้าแปลงข้างล่างนะสองไร่ สามงานห้าสิบสองตารางวา
เนี่ยสองไร่นะฮะคือ
นี่ ติด
มีแนวต้นสักเป็นแนวเนาะ
ต้นสัก
มีหลักหมุดก่อน
เราหมดตรงเนี้ย
อ๋อนี่ฮะ
ตรงนี้เลยดอก
โอ้หลักหมุดนี่หนาแน่นเนาะ
หนาแน่น
นี่ฮะหลักหมุด ชัดเจนเลยครับหลักหมุด โอ้อยู่ตรงฝั่งต้นไม้เลย
ต้นไม้เลย
หลักหมุดเก่า
นี่แนวมันเนาะในสองไร่ปลายตรงนี้
อืม ไม่ใช่นสสามกเนาะเป็นโฉนดนะฮะ พื้นที่อยู่ด้านล่างเลยนะครับ ที่เป็นแนวต้นสัก
แนวแนวต้นสักนั่นอยู่ในอยู่เนาะ
อ่า
ต้นสักอยู่ในพื้นที่อยู่
ไปเราดู เดี๋ยวเดินดูข้างล่างกัน สามารถทำเป็นชานยื่นออกไปเนาะ
ร้านกาแฟก็ได้รีสอร์ทก็ได้เนาะสวยเนาะ
ร้านกาแฟชมวิวเนี่ยทำชานยื่นออกไปเลย ใกล้บายพาสนะฮะเนี่ยเชียงรายท่าเรือพาณิชย์เชียงแสนนะฮะ บรรยากาศภูเขาทุ่งนาเนาะ ล้อมรอบเลยครับ ที่มองเห็นนี่คือวิวนะฮะจากตรงนี้เราอยู่นะฮะคือที่ดินตรงนี้นะฮะ แนวถึงต้นสักข้างล่างเลยนะฮะ
ต้นสักอยู่ในพื้นที่อยู่เนาะ
ต้นสักในพื้นที่อยู่นะฮะ เห็นวิวภูเขาชัดเจนเลยครับ เหมาะมากครับทำรีสอร์ทหรือปลูกบ้านพักนะฮะ ยามเกษียณฮะได้แล้วฮะประมาณหกไร่เศษนะฮะเดี๋ยวเรา
หกไร่สองตารางวา
หกไร่สองตารางวานะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าๆกันนะฮะ อันนี้เพิ่งพัฒนาเสร็จเนาะดินดีนะฮะไม่ใช่ดินหินเนาะ
ดินดี ดินดี
ดินเป็นดินดำเลยนะฮะ นี่แนวนี่อ่ะก็
เสา
นี่คือแนวเสา ตรงมานี่แหละ
ลงไปพุ่นเลยครับ
อ่ะ นี่แม่นเหรอว่าววุ้นอ่ะ
แม่มดอ่ะพอถึงต้นยางพุ่นนั่น
อ๋อ เนี่ยแนวเสามุมนะฮะเดี๋ยวเรายื่นไปอีกเดี๋ยวผมสายย้อนไป ดูเนินกันฮะนี่ รถยนต์ขึ้นได้สบายเลยนะครับ ไม่ต้องใช้เกียร์โฟร์วิวนะฮะ
ฟ้าใสด้วยเฮ้ยวันนี้ วันนี้ไฟฟ้าใสเขียวเลย
เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วครับเชียงราย ต้นเดือนตุลาแล้วครับ ฝนไม่มีแล้วครับมีแต่ มีแต่หมอก หมอกกัดเย็นขึ้นมาแล้วครับ อ่านี่แนวเสา
ตัวทุกตัวมีหมด
อืม นะครับมุดมีครบชัดเจนนะครับ
อุ้ย
อ่าโอเค เดี๋ยวขอดูสโนกาสโนเขาถ่าย
เดี๋ยว
ตอนนี้เราอยู่ไหนที่เนาะ
อ่าเดี๋ยวตรงนี้เนาะ มุดมุดตัวนี้ตัวนี้เนาะ
ยืนยืนตรงตรง
นี่มุดตัวนี้ตัวนี้
หมุดตัวไหนครับ เห็นไหมเนี่ย <laughs> อ๋อโอเค อ่าเราอยู่มุดตรงนี้เนาะ ปุ๊บเดี๋ยวเราไปตรงนี้ใช่ไหม
อันนี้เนาะนี่นี่ตรงไปเลยเนาะ
อ่าตรงไปถึงกอไผ่หรอ
ตรงก็ไฟก็ไฟอยู่ในเขตอยู่เนาะ
กอไผ่อยู่ในเขต
อยู่ในพื้นที่ นี่แนวมันเนี้ยตรงเนี้ย
นี่แนวมันนะครับ น้ำนี้เจาะบาดาลเอาเนาะ
จบบาดาลได้เนาะ
เจาะบาดาลข้างล่างดึงขึ้นมา
ถ้าเราขยายตรงนี้ก็บ่อมีทั้งสองบ่อ
อืม
บ่อน้ำใส
แนวต้นไผ่
นี่เนาะ หมุดอยู่ด้านล่าง
อันนี้แปลงนี้ที่ว่าขยายได้เนาะ
ขยายได้
ที่มันปลูกอะไรนะยางพารากับกล้วย
ยางพารา อ่ายางพารากับกล้วย
อันนั้นก็ขยายได้
ได้ข้างล่าง ได้
ขยายได้หมดนะฮะขยายถึงประมาณสิบกว่าไร่นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ด้านล่างส่งดูส่องดูขั้นมูลเนาะ สามารถเอาหญ้ามาปลูกได้นะฮะ มาทำรีสอร์ทได้ครับ ถึงไหนถึงล่างเนาะถึงไหนพุทธ
ตักหมด
อ๋อ
ต้นไม้ไผ่ เอาปูนนั่นนะ
อ๋อเราหมดทางถึงนะ นี่เป็นทางสาธารณะเหรอ ทางเราทำกว้างหกเมตรนะครับ นี่หลักหมุด เรามีหลักหมุดทุกจุดเลยฮะเจอหมดกับไอ้เนาะ
เจอหมดเลย นี่ดินถมไปหน่อยเดียวเนี่ย
นี่โดนถมหน่อยเดียว
ในเนี้ย
นี่คือถนนที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ครับ
ของตรงเลยเนาะ
ตรงเลยครับตรงไปถึงบายพาสเลยครับสองร้อยเมตร ด้านข้างก็เป็นสวนส้มโอที่เราสามารถขยายได้นะฮะต้นไผ่นี่แม่นก็
อ่าต้นไผ่นี่อยู่แนวเขตละ
ต้นไผ่นี่อยู่ใน แนวเขตนะฮะ
กระสอบด้านหลังนี่เขาปลูกอะไรอย่างก็กาแฟตัวนะนั่นหนาในเนี่ย
อืม ด้านล่างนี่ปลูกกาแฟนะ
กาแฟกับส้มโอเนาะ
นี่ครับ นี่คือทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะฮะ เนี่ยแปลงนี้สามารถขยายได้แปลงนี้อีกนะ เนี่ยทางขึ้นไปเป็นแบบนี้นะครับ
อืมนี่มีมีไอ้ต้นปลายไม้นิดนึงเนาะเขาตัดเป็นหวานเนี่ย
อืม นี่เรียบร้อยแล้วครับ อยู่บ้านผาเรือนะครับบอกนครลงมาก็ได้หรอ
ฮะ
บอกมาเลย เนี่ยส้มโอส้มโอนี่ของอีกเจ้าหนึ่งนะ
ให้เจ้าหนึ่งนี่มีสี่ไร่เนาะ
นี่สีไร่ก็ขาย ราคาเดียวเช่นกันเนาะ
ราคาเดียว
ส้มโอ
เอารถลงมาเลยเนาะ
เนี่ยนี่เรามองอยู่ไกลๆเนาะ จะเห็นเนิน ชัดเจนเลยครับ เหมาะมากทำบ้านฮะ ทำรีสอร์ท หกไร่เศษนะครับนี่คือแปลงที่ว่าจะขยายได้เนาะเป็นสวนส้มโอนะฮะบ่อน้ำมีน้ำก่อนจริง
เออมีปุ่นสองบ่อ
บ่อเก่าเลย
ปุ่นบ่อเก่า
มีน้ำก็ได้
อ่ะมีกะมีหมดละ ทีนี้มันบ่ได้เที่ยวปุ่นบ่อลุมมันมอกเนาะอันนี้ก็บ่อน้ำตึกเนี่ยนะน้ำเนี่ยนะ
อ๋อ อ๋อ
แต่มันเป็นหญ้าขึ้นมาได้
เป็นหญ้าขึ้นเนาะต้องไม่โคมาขุดไหม
อ่าไม่โผล่ล็อกล็อกล็อกหน่อย
ยังมีสัตว์ป่ามีนกมีอะไรอยู่ฮะเนี่ย ยังสมบูรณ์อยู่ฮะอุดมสมบูรณ์ เนี่ยแปลงที่สวนยางนี่ก็จะขายเนี่ยเช่นราคาเดียวเช่นกันหกแสนนะฮะขยายได้ครับ เดี๋ยวไปดูบ่อกันเนาะ บ่อนี่อยู่ในกี่ไร่
อ่า นี่บ่อที่ประมาณสองงาน
สองงานน้ำมีได้
มีอยู่ เข้าไปดูหรอก พอเย็นๆมันอยู่ด้านลมทุกวันต้อง
อืม
เดียว
อยู่ข้างบนลมเย็น <laughs> เนี่ยเดี๋ยวรถเดี๋ยวดูรถลงมานะฮะเนี่ย รถขึ้นได้ครับ คนมีเงินเอาเห็นคลุกลงเห็นเนาะ
ดินก็ตึงแน่นไผ่ดินแน่นดีต้อง
ดินแน่น นะรถลงมาแล้วฮะเห็นไหมฮะ รถยนต์ขึ้นได้สบายเลยนะครับ สนใจทักมานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เชียงรายขายที่ดินคุณนพดลนะครับ
น้ำน้ำบอก น้ำดีเนี่ย
อ่ะนี่ฮะตรงไปนิดนึงก็จะเป็นถนนบายพาสแล้ว เราไปดูบ่อบ่อบ่อน้ำกัน บ่อของแปลงหกไร่เนาะ
อ่าไปข้างหลังอยู่บนนี่
อันนี้แปลงกี่ไร่
ไปตีไล่อยู่บนนี่ อันนี้แบงไปข้างล่างเนาะน้ำจะน่าจะได้แบบนี้แบบนี้
อ๋อ
น้ำมีตลอดปีแล้ว
โอ้
มีตลอดปีน้ำใส
น้ำใสเนาะ
แต่เจ้าของมาพัฒนามาได้
เจ้าของบ่อบ่คอยดูแลพัฒนา
มันพัฒนาแต่บ่บ่ซีไล่อยู่ข้างบนเนี่ย
อืม
เจ้าของพัฒนา อยู่ไกลเนาะ
โอ้นี่เป็นโพนี่เป็นบ่อนะครับบ่อ
เจ้าโลกหมดอ่ะ น้ำนี่มีตลอดปี
น้ำมีตลอดปีนะครับ ห่างจากสนามบินสามสิบอ่าเท่าไหร่
สามหกโล
สามสิบหกกิโล ห่างจากตัวเมืองเชียงแสนสิบสี่กิโล
เนี่ยน้ำมันมีตลอดอ่ะ ของข้างบนนะแต่เจ้าของผมไม่ไม่เอาหญ้าออก
อืมน้ำมีตลอด
เนี่ยน้ำแบบเนี้ย
เนี่ย แต่เจ้าของยังไม่ได้ พัฒนาเนาะ
ไม่ได้พัฒนา
มันขุดลอกใหม่
น้ำสวยน้ำเย็นแหละ
ด้านข้างก็จะเป็นป่าหมดฮะป่าชุมชน โอเค ซื้อทั้งหมดได้แยกขายได้เนาะ ซื้อเฉพาะแปลงหน้าก็ได้ โอเค ขอบคุณครับ สนใจแปลงนี้ทุก โทรศัพท์มานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับคลิปดีๆเชียงรายขายที่ดินนะครับ วันนี้ บอกว่าขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ฝากด้วยนะครับ แปลงนี้นะครับ สวัสดีครับ